สวัสดีค่ะ
หน้ากูก็ไม่สวย
คนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้สมัครนายกเบอร์3นะคะอย่าลืมนะคะวันเสาร์ที่1กุมภาพันธ์เข้าไปเขตสมุทรปราการใช้งบประมาณ1
แม่
ล้าน 10,000 ล้านบาทให้เกิดประโยชน์กับคนสมุทรปราการนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีนะคะ ใครคอมเมนต์เหี้ยๆขออนุญาตบล็อกนะคะอุ๊ยพูดไม่ถูกต้อง พูดไม่ถูกต้อง หมายถึงว่าใครคอมเมนต์ไม่มีมารยาทขออนุญาตบล็อกนะคะ
นี่ก็จะบล็อกอย่างเดียวเลย
มันด่าแม่กู ไอสัตว์ด่ากูไม่ว่าด่าแม่กู ใช่ค่ะข้างโรบินสันค่ะตลาดแบ็คมาร์เก็ตค่ะ
มาด้วย กำลังตามมา
ไม่งั้นยึดนะ
ล่าสุดหยุดปัน
มาแล้ว เขาให้สสฟ้าแต่เขาไม่ให้เราอ่ะเขารักสสเขาอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
แม่ฉันอยากได้ลาบูบูอ่ะ
หมดร้านแล้วพี่ร้านเนี้ย
ทำไมพี่ฟ้าได้ลาบูบูอ่ะ
ก็คนเดิมนะคะข้างหลังจะเป็นประวัติกับนโยบายเสาร์ที่1กุมภาพันธ์จะมีบัตร2ใบนายกจะเป็นเบอร์3แต่ว่าสจเนี่ย
สวัสดีค่ะไปเรื่องแน่นอนสุดยอดมาก
บางเมืองใหม่
สุดยอดมาก
เบอร์2แต่เพราะฉะนั้นนายกเบอร์3สจเบอร์2ค่ะ
คือยอมรับความเห็นต่างถูกต้องค่ะแต่ว่าความ เห็นแย่ๆเราไม่ยอมรับนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยขอโทษค่ะ
ใช่สีบัตร
ขอโทษค่ะ
บัตรยังไม่ออกบัตรยังเพิ่มความยากไปอีก
ไม่
เดี๋ยวเบอร์3
สวัสดีค่ะอุ้ยใครให้หัวใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรัวใจด้วยนะคะเฮ้ยอะไรนี่
ลูกแดง ไม่ร้านนี้มาบ่อยอ๋อนี่เจ้าของร้านประจำสวัสดีค่ะ
ใช่หน้าหมันไส้มาก
พี่ฟ้าให้หนูใช่ปะ
ครับขอบคุณครับ
หนูตบซับได้ไหม พี่ฟ้า ลาบูบู
ก็ลองดูกระแสหน่อย
สวัสดีค่ะ ไปเลือกพรรคประชาชนแน่สุดยอดมาก สมุทรปราการค่ะสมุทรปราการค่ะ มองไม่เห็นคุณชอบ
ขอบคุณครับ
นะคะหลบก่อน หลบก่อน
สอบจในพื้นที่ก็
ต้องดูหน่วยต้องดูหมู่พี่
สวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะอยู่ที่โรบินสันเอ้ยไม่ใช่โรบินสันเขาเรียกว่าอะไรวะตลาดแบ็คมาร์เก็ตค่ะ
ช่วงการเลือกตั้งใหญ่
รณรงค์ออกไปเลือกตั้งนะคะจะเลือกจังหวัดจะเลือกเบอร์อะไรก็ได้แต่ว่าเลือกพรรคประชาชนก็จะดีที่สุดค่ะ
ครับ
คนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปวันที่เท่าไหร่คะวันที่1กุมภาพันธ์วันเสาร์ค่ะ1กุมภาพันธ์แต่มีบัตร2ใบนะบัตรนายกเบอร์3แต่ว่าบัตรสจให้เช็คแถวบ้านเพราะว่าเบอร์สจจะไม่ตรงกันนะคะแต่ของพรรคประชาชนส่งครบ3จังหวัดนะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณช่อน่ารักหลบกัน สวัสดีค่ะทุกคน
เลือกเบอร์สามนะ ยินดี ธรรมชาติให้เรานะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
นี่ คนนี้คุณเพ้งหัวหน้าพรรคคนใหม่คนนี้หัวเอ็ก เบอร์สี่กับนายลูก
ขอโทษค่ะ
คุณทีมเอาลูกไปเที่ยวอยู่ค่ะปีใหม่ค่ะพาเด็กไปเที่ยวเดี๋ยวรอให้ลูกหายงอแงนะคะส่งกลับโรงเรียนแล้วเดี๋ยวมาหาเสียง
ขอเดินตัดกล้องนิดนึงนะฮะ
ได้
ถามหา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการลงหัวใจให้ด้วยนะคะ
รอบนี้เอาให้ได้เพราะว่าไม่งั้นสวช่วยเราเยอะแล้วคนสมุทรปราการเลือกเบอร์ไหนได้คนนั้นเป็นนายก นะ แก้มือรอบที่แล้วเรา
ขอเลยนะ ทำไม ก็พลอยอลิสเลย
ต้องเกิดเป็นคนไทยต้อง แล้วเจ็ดค่อยเช็ค
ดูไลท์อ๋อ ชื่อว่าพลอยอลิสเลย
ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ภาษาไทย
อันนี้อยู่นี่ไปแล้วประมาณ3 วัน น่าอยู่แถวๆหน้าร้าน
แสดงว่าที่แบบว่า
ที่ตลาดแบ็คมาร์เก็ตค่ะ ข้างๆโรบินสันสมุทรปราการค่ะ
ได้รับการดูแลจากพี่ๆในตลาดตลอด
วางยาสสเนี่ยจะอ้วนก็เพราะว่า
แม่บอกว่าผอมลงจะให้ไปกินข้าวที่บ้านแล้วเนี่ย
เชิญเลย
คุณช่อคือแวบไปแวบมา วันนี้คุณช่ออยู่สมุทรปราการตั้งแต่6 โมงเช้านะทุกคน
สสทำงานที่ไหนได้นายกมานะ สมุทรปราการสสที่ไหนไปงาน
ด่ามาเลยค่ะ คุณพี่ช่วยด่าให้มันให้ด้วยนะคะ เย้ช็อตสวยอ่ะ
แม่ตะโกนแม่ตะโกนนะเบอร์3
แม่กับต้นคลิปมันสวยมาก
เดี๋ยวเอาป้ายไป ปิดเลยจ้ะของพี่บางปูใหม่ ที่นะเบอร์4แต่ว่านายกเลือกได้ทั้งจังหวัด
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณช่อพนิกาที่ตลาดแบ็คมาร์เก็ต อ่ะคือประชาชนขอถ่ายรูปนะทุกคน ตอนนี้ ประชาชนขอถ่ายรูป Enjoy เมาส์มอยมาก ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแบ็คมาร์เก็ตค่ะ
ยืนตรงไหนดีวะ
อะไร อยากถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสบ้างอ่ะทุกคน ใช่วันนี้มากับแม่ค่ะ เป็นไง สุดยอดไหมความฝันก็คือแบบอยากเดินหาเสียงกับแม่ฉันก็จะยืนอยู่สิงอยู่ตามเสาอ่ะทุกคน เคยยืนสิงอยู่ตามเสา อยากถ่ายรูปกับแม่บ้าง
ก้อยหนูถ่ายให้มา
น่ารักจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้คุณช่อมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการนะคะอบจ.สมุทรปราการค่ะ
จะเดินตามแล้วจะเดินตามหนูแล้วนะ เดินตามหนูแล้วนะ
สวัสดีค่ะได้ข่าวว่าได้ลาบูบู <laughs> วันนี้ก็คือส้มไม่เกรงใจใคร
อายุ 32ทำอะไร
เอา อะไรวะ อะไรวะ
18
<laughs> ก็คือ
ยิ้มละ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี
น้องๆขอถ่าย
มีน้องๆขอถ่ายรูปค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ถ่ายจนอิ่มเลยค่ะวันนี้ ถ่ายจนอิ่มนะคะเป็นไงประชาชนได้พบปะ แม่หนู พี่ฟ้า อยากถ่ายบ้าง อยากถ่ายมาก อยากถ่ายมาก
อยากถ่ายก็ไปขอถ่ายสิ
พี่ฟ้าส้มมากๆแน่นอนค่ะพี่ฟ้านะคะส้มไหมคะมีแฟนคลับพี่ฟ้าด้วยค่ะเมื่อกี้เห็นพี่ฟ้าแล้วก็กรีดเข้ามาในเม้นต์หนู สวัสดีค่ะวันนี้พี่ฟ้าได้ลาบูบูหนึ่งตัวค่ะ <laughs> ดูดิคุณช่อพนิกาและต้นคริสต์มาสน่ารักมากเลย <laughs> ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ น่ารักไปค่ะ คุณช่อและต้นคริสต์มาสมันละมุนมาก ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องด่าออกสื่ออยากด่าเดี๋ยวจะด่าเองค่ะนะคะคุณพี่ไม่ต้องมานี่ค่ะไม่งั้นจะโดนบล็อกแทนนะคะถ้าเกิดปัดคอมเมนต์เรื่อยๆแบบนี้มันน่ารำคาญขอบคุณมากค่ะ อิจฉาแม่ดิอิจฉาคนที่ได้ถ่ายรูปกับแม่มากกว่าเถอะ อิจฉาอะไรก่อน อยากถ่ายรูปกับแม่บ้าง ขออนุญาตบล็อกคนที่ฝัดคอมเมนต์นะคะ จะฝัดทำหาอะไร เดินตาม อยากถ่ายรูปกับแม่บ้าง
ยิงมาแล้ว
ไปค่ะมาฝั่งนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ โอ IO เยอะจังเลยขอบคุณ IO นะคะ IO เต็มช่องเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ IO เต็มช่องเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใช่ค่ะเบอร์3ค่ะเบอร์3ค่ะ หลบคุณช่อถ่ายรูปอยู่นะคะทุกคน ก็คือแบบ โขกทุก3 เมตร นี่ อุ้ยตัวอันตราย
ระวังผมโดน โทษนะครับ
อุ้ยน้ำเต้าหู้เย็นอ่ะอยากกินน้ำเต้าหู้เย็น สวัสดีค่ะสมุทรปราการเบอร์3ใช่จ้า มี IO จำนวนมากมาลงที่ช่องนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ เดินได้เลยค่ะเดินได้เลยค่ะไม่เป็นไรนะคะ กูเพิ่งด่าไปมา <laughs> สวัสดีค่ะ
รบกวนเวลาหน่อยนะคะ แนะนำตัวผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนเบอร์3
อยากเจอคุณช่อใช่มาเจอทุกคนที่ตลาด Black Market ค่ะคุณช่อมาหาเสียงนะ คือแบบคุณช่อสวยมาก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  สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มาได้ค่ะทุกคนตามมานะคะตามมานะคะที่ตลาด Black Market ค่ะทุกคน
ผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนหมายเลขเบอร์3นะคะเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
คือตอนนี้เดินร้านไหนก็หิวทุกร้านเลยเนี่ยตอนนี้มองไม่เห็น
นัดเพื่อนกี่โมงไม่ไปละ
นัดเพื่อนไว้แต่ช่างเพื่อนมันไปก่อน แม่กูสำคัญกว่า
แล้วฉันจำชื่อจริงนะ
ใช่ค่ะแถวแพทย์
สารบัญอย่างเงี้ยจำได้
เลือกตั้งวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์พรรคประชาชนเบอร์3ค่ะคุณแม่
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะตลาดของกินเยอะมากทุกคนมีแต่ของน่ากิน มีแต่ของน่ากิน
พอกันนะ พอกันนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใจ
เบอร์3นะคะเลือกตั้งวันเสาร์
ผมอยู่พิษณุโลกจะได้หมออ๋องใช่
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบ คุณช่อก็คือต้องถือ ชาไทยและ ขนมครก อร่อยมากตลาดนี้สรุปของกินอร่อยหรือตลาดอร่อยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ อะไรหรอ ให้กำลังใจทุกสนามเลือกตั้งสุดยอดมาก เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะขอโทษนะคะ สวัสดีทุกคนนะครับ ของกินดีครับไปกินอะไรตลาดเอ้าก็บอกว่าตลาดนี้อร่อยมาก
หมอเอ็กเบอร์3นะคะเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์เลือกตั้งให้โอกาสพวกเราพรรคประชาชน
ขอบคุณครับ
เวลาไข่
ขายดีอยู่
สมัครนายกอบจหมอเอ็กซ์เบอร์3นะคะเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์จะมีบัตร2ใบ
หิวอ่ะ
จริงป่ะอยากไปเหรอบางกระเจ้าอ่ะ ขอบคุณนะคะ
คนรักพรรคประชาชนเยอะอยากให้ทุกคนแบบว่ารักแล้วก็ไปเลือกตั้งด้วยนะทุกคนรักแล้วไปเลือกตั้งด้วย เดินมาไม่มีใครไล่เลยค่ะมีแต่คนรักนะคะตอนนี้
จะตอบแทนน้ำพริกหยดของแม่ด้วยการตั้งใจทำงานให้เต็มที่ดูผู้พูดในสภาด้วยนะ และทำให้ภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดเลยเงียบอ่ะ
สวัสดีครับ
ไอโฟน
เบอร์3ค่ะเบอร์3คุณช่อน่ารัก <laughs> น่ารักมากตลาด Black Market ค่ะ มันอยู่เราอยู่กันที่ตลาด Black Market มันคือตลาด Black Market ใดๆ
ได้ว่าสั่งแก้วแล้วจับใหม่
เหนื่อยมากทุกคน เหนื่อยแทน คือคนพูดคือคุณช่อนะแต่ว่าเราเหนื่อยแทนแล้วตอนนี้ เหนื่อยแทนแล้วตอนนี้ เฮ้ยไหน moment น้องอะ
ถ่ายให้แล้ว
ใช่เหรอ ข้างโรบินสันใช่ วันนี้หนูต้องได้ถ่ายรูปคู่กับแม่นะ ถ้าหนูไม่ได้ถ่ายรูปกับแม่
ถ่ายคู่เลย
ได้นะเฮ้ยจริงนะ ไม่โกหกจ้ะ คุณไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วเราเดินไปแล้วเราก็รู้สึกแบบหิวอยากซื้อทุกร้าน
ได้น้ำอีกแล้ว
มีแต่ของน่ากิน เออคุณชอบได้น้ำแก้วที่เท่าไหร่เราไม่รู้ค่ะวันนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเสร็จนี่ต้องหาห้องน้ำแล้ว
เออ
พี่ชอบกินแบบ
แม่ฉันแบบว่ากินไปหลายแก้วนะ ก่อนมาก็กินกาแฟไปแล้วหนึ่ง
ของเรา ของเรา
ไม่รู้
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่ 3 อย่าง อันที่ 1 เราต้องขยันกว่า อันที่ 2 เราต้องแม่นกว่า และอันที่ 3 เราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา